สวัสดีครับช่างไฟสุขุมวิทวันนี้มาติดตั้งพัดลมนะครับลูกค้าติดพัดลม ที่ด้านนอกอาคารแต่ว่าต่อหลังคาเป็นโรงจอดรถโรงอเนกประสงค์นะครับ ยังไม่มีพัดลม อันนี้เป็นพัดลม ยี่ห้อมิตซูบิชินะครับพัดลมแบบแขวนแต่ทีนี้ทางลูกค้ามีโจทย์ว่าไม่อยากให้ไฟฟ้ารั่วกลัวไฟฟ้ารั่วลงโครงเหล็กนะครับเราก็เลยติดตั้งด้วยระบบท่อร้อยสายไฟ สีขาวนะครับแล้วก็จะมีกล่องเก็บไฟนะครับแล้วก็เกาะ รางซี ไปเรื่อยๆครับ ซึ่งตรงนี้เป็นเหล็กลูกค้าเป็นห่วงนะครับกลัวว่าเดี๋ยวถ้าไฟรั่วจะไม่ปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่ออ่อน ท่อ PVC ขาวแล้วก็มาถึงกับ ตรงนี้นะครับ สวิตช์ควบคุมพัดลม ตัวนี้พัดลมเนี่ยกินไฟน้อยมากครับเราสามารถต่อพ่วงกับ ปลั๊กไฟธรรมดาธรรมดาได้เลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ใช้บริการช่างไฟสุขุมวิทนะครับขอบคุณที่ได้ให้เราบริการนะครับ